คั่วไก่ให้สุกก่อนเด้อจ้า คั่วไก่ให้สุก นี่ต้มไก่ ต้มไก่บ้านใส่ใบบักขามอ่อน ใส่สมุนไพรนำจ้ะ รวนไก่จักหน่อยก่อนค่ะ รวนไก่ก่อน ได้ที่แล้ว ใส่พริกแกงลงไปจ้ะ ใส่พริกแกง พริกแกง ตำพริกแกงใส่ลงไป คั่วให้เข้ากันนะจ้ะ หอมๆ ไก่บ้านชิ้นใหญ่ๆ เลยเด้อจ้ะ ชิ้นใหญ่ๆ เลย คั่วให้เข้าพริกแกงแล้วก็จะเติมน้ำเด้อจ้ะ เติมน้ำ เติมน้ำ เติมน้ำลงไป ต้มไก่นี่จ้ะ ใส่ใบบักขามอ่อน ใบบักขาม สมุนไพรไทยจ้ะ ใส่ลงไป รอเดือดเด้อจ้า รอเดือด
ครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆ ท่านครับ ทุกผู้ทุกคนเด้อ เช่นเคยพี่น้องเด้อ พี่น้องทางไกล พี่น้องทางไกล ต่างประเทศและในประเทศก็ดีคือเก่าล่ะครับเนาะ ทุกหม่องทุกบ่อน ทุกแก่ทุกมุมเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกมาแล้วครับ มื้อนี้มาสวยๆ มาตอนเที่ยงครับ มื้อนี้มาวันดี วันร่ำวันรวยของพี่น้องทุกหลายๆ คนนะพี่น้องเด้อ อย่างบ่าวแดกมื้อนี้ที่ว่าสิจัดเต็มคือกันนะพี่น้องเด้อ บ่บอกหรอกว่าอีหยังดอกพี่น้องเนาะ มาเฮามื้อนี้ได้ต้มไก่เด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่ ต้มส้มไก่พี่น้องเด้อ ต้มใส่ใบมะขามอ่อน มาพี่น้อง มื้อนี้บ่มีน้ำยาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยาบ่มีดอก มื้อนี้เป็นวันดี มา มา มาพี่น้อง วันดียังบ่บอกดอก มื้อนี้เฮามีแจ่วพี่น้อง แจ่วบักพริกดิบ มีแจ่วพริกดิบจ้ำ บักพริกดิบจี้เอาเลยพี่น้องเด้อ แม่นต้มไก่ก็ต้องกินตับพี่น้อง ตับก่อนเลยค่ะ ขั้นแรก ข้าวเที่ยงพี่น้องบ่าวแดก แจ่วก็แซ่บเลยพี่น้อง แจ่วแบบพริกดิบ ไตนำพี่น้องมันยังแซ่บ เครื่องในมัน จ้ะ
ทำอะไร
เข้ามาเด้อพ่อใหญ่
เอาเลย
พ่อใหญ่เพิ่นมาซื้อของเฮียน อยู่เฮียนพี่น้อง ต้มเปื่อยดีคือหยังพี่น้อง
คุยบ่กินจริง
พ่อใหญ่ลาวบ่ฮู้ ลาวมาถามครับ ลาวย่างเข้ามาถามว่าเฮ็ดอิหยัง คือตั้งกล้องอิหยังซั่นพี่น้อง เพิ่นบ่ฮู้ ผู้เฒ่าพี่น้อง มา มา ต่อกันเฮา แต่ว่าผมถ่ายวิดีโออยู่พี่น้อง เพิ่นบ่รู้พี่น้อง เพิ่นบ่เคยเห็น คุยแจ่วกันพี่น้อง ผมว่าแจ่วบักพริกดิบมันหอมดี บักพริกดิบจี่มาตำ ใส่ของดีนำเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่ บ่บอกหรอกว่าของดีเป็นหยังพี่น้องเดาเอาโลด โอ้ยแซ่บคักซะพี่น้องเด้อน้ำมันไหมตามตรงแป้งก็สุดยอด โอ้ยแซ่บพี่น้อง พายุเข้าบ่พี่น้องบ้านบ่าวแดกเขา บ่ตกแม่พี่น้องตกก็ตกบ่แห้ง เขาบ่าวแดกไหมพี่น้อง มันคือหน่อยใช่ปะ กินข้าวมื้อละติ๊บเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแดก ไก่กำลัง เป็นนุ่มพี่น้อง พอดีกิน โอ้โอ้พี่น้องข้าวเบิด คัก ต้มไก่ไหม <coughs> เกลี้ยงตับด้วยเขา ยังไงเนี่ย ไก่คือซอสแท้ไก่ไหม โอ้ น้ำมันแม่พี่น้อง ส้มดีขนาดพี่น้องเด้อ ส้มอำลำ ส้มแซ่บ ส้มนัว ข้าวเบิดพี่น้อง พอดีละ อิ่ม บ้า น้ำตำ น้ำต้มไก่ไหมพี่น้อง บ่าวแดกใส่ของดีไปนำเลยพี่น้องเด้อ บ่บอกดอกว่าอีหยัง ฮู้แต่ว่าแซ่บ น้ำ เกลี้ยงตับ เข้าพี่น้อง โอ้ แซ่บน้ำต้มไก่ พอเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคัก เข้าเบิดพี่น้อง ยังส่ำนี่ล่ะ ต้มไก่ <coughs> ในหม้อก็ยังอยู่พี่น้องเนาะ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ การกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมใดก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อฮือจั่งพ้อกันใหม่เนาะเพียงเนาะ สิเฮ็ดหยังสู่กินก็ถ้าเบิ่งได้เพียงเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ แซ่บน้ำพี่น้อง แซ่บน้ำอีหลี